ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ว่าไงถนน ว่าไงถนน เดี๋ยวรอลุงมา ไปกับลุงให้ลุงอธิบายน้อง น้องมา จะ run story ไม่ได้ run สักทีเนี่ยไอ้เหี้ย
จัดเป็ด
ฮะ
สรุปเราโดนปรับนะซีซีอ่ะ
ปรับเรื่อง
พี่เริ่มบอกโดน
โดนอะไรวะ
ปรับอาศัย
เป็ดทั้งตัว
จะโดนได้ไง
โดนชาโคสวย
ไม่ได้โดนไม่ได้ ว่าไงถนน
มีคนมา
โอเค จะ run story แล้วเนี่ย
พี่ฟาร์มอะไรพี่ พี่ฟาร์ม
พี่ไม่ฝาก
แต่ของแกงอ่ะคนไหน
อะไรนะ
คนนู้น
สาว
อันนี้เขาเล่นสงกรานต์หรือไปฮาวายครับเนี่ย
วันไหลครับวันไหล
ไหลไปเรื่อยครับนี่
นี่ผม
อาวุธครบมือปืนพร้อมปืน
นะ
อีกนิดนึงได้
นี่ผมขายแค่ปืนนะเนี่ย
จริงเหรอ
เห็นถังน้ำป่ะครับข้างหลัง
แทน แทนอุ้มหน่อยแทน
เฮ้ยถ้าตรงขอร้องขอร้องอย่ามองหน้าอย่า
ว่าสอนเต้นเมลอนหน่อยได้ไหมครับ
เร็วเร็วเร็ว
ไม่เอามันหนัก
ไม่มีอ่ะ ไม่เคยเต้นด้วย
พี่อุ้มหน่อยพี่
อะไร
ผมจะไปกินมะม่วง
โอ้ยควายเอ้ยมา
ผมต้องไปปอกมะม่วง
พี่หนอน คนมาขอเข้าชื่ออะไร
อุ้มเป็นลูก
ไม่บอกเดี๋ยวรู้พร้อมกันหมด
เอ้า
เพื่ออะไรอ่ะ
เออ
เพื่ออะไร
เอาก็เดี๋ยวเขาก็มา มึงจะรีบรู้ทำไมเนี่ย
งั้นกูไม่รับไม่บอกพวกกูไม่เอา
ธุระเนี่ยจะอยากรู้ก่อนไง
พวกกูไม่เอานะ เอาแต่พวกกูไม่เอา
เออหล่ำรู้แล้ว
แต่กูไม่รู้ไง
ก็เดี๋ยวมึงก็รู้ไอ้สัตว์
โอ้งั้นไม่เอา พวกผมไม่เอาครับ ไม่รับ
คือใครพี่
เอาเป็นว่า
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตึงตึง
ไม่เอาคืออะไรวะ
มาจากแก๊งตึงมาจากแก๊งตึง
และไอ้แล้ว
เออ
เชื่อถือได้ไหม
พี่ไม่เอก
เชื่อถือได้เชื่อถือได้
แก๊งตึงแก๊งตึง
เวลาแบบได้ตลอด
อ่ะอย่างงี้คือได้ตัววีใช่ไหม กูรู้แล้วไอ้เหี้ยจบ
คือใครอะพี่ล่ะ
วิกเตอร์
อ๋อวิกเตอร์คาร์โดโซ่ป่ะ
ใช่ใช่
วิกเตอร์คาริสมาเบนเซม่าเรอัลมาดริดอะ
เซต้าก็บอกทีไหม
นะเมื่อกี้โรดี้พูดเลยนะ
บอกว่าใครก็
แป๊บกำลังมา
เอา
ปีนจัดอะไอโรดี้ปีนเกิน
ปีนจัดเดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน
ปีนที่เขาลบเหมือนเดิม
พี่กูให้ที่จัดการ
โรดี้เป็นจริงบอสโรดี้เป็นจริง
โหลนี้พ่อลูกปะเนี่ย
พี่90
บอสมันเป็นเกียร์ผมมาบอสทำไงเนี่ย
โอเค
เออลืมไปมันหัวเกรียนไม่ใช่หรอ
ไปมึงอะไปเลย
อะโรดี้
เกียร์เด็กรุ่นพี่เนี่ย
บอสบอกให้เปลี่ยนทรง
เอ้าก็บอกหลังตอน story
ใช่หรอ
เออ
ไม่บอสแต่เมื่อกี้มันกินเกียร์ผมไม่ยอม
ไอแทนก็ไม่เปลี่ยนบอส
ไม่น้องมันเด็กดีแล้ว
แต่เมื่อกี้มันเป็นเกียร์ต่อหน้าบอสอะไปเลย
ไม่ได้ตี
นักเรียนไปเลย
เดี๋ยวสาวไม่ติดบอส
เอามีแฟนแล้วไม่ใช่หรอ
มีแล้วมีอีกได้
นั่นพี่โรดี้
เฮ้ยรู้แค่นี้พอได้
ไอ้บอสแต่ผมไม่ยอมนะเป็นเกียร์ผมเมื่อกี้เอาหน้าบอสอะบอกว่าไง
ไอ้ใครอ่ะไอ้สล็อต
ทีหัวหน้าเก่ามาเคลียร์ที่เนี่ยเดี๋ยวให้
เคลียร์ดิเคลียร์ดิ
ไม่มีพี่ไปเอาตัว
นี่มันเจ้าแตกเหรอ
ฮะ
ไหมน่ะ
แล้วไม่ไปเอาที่ลุงโฟกมา
จะแตกเหรอ
คนนี้เหรอ
ลุงโฟกอยู่ไหน
พี่
แม่งยืนอยู่
เลเวล
เจ้าแตกเหรอ
ตอนนี้นะ
ไอ้แทน
มันเสร็จเนี่ยมันเสร็จแล้วไปเลเวลล่าง
เคลียร์ที่เนี่ยแบบเดอะบอสเก่าเนี่ยเคลียร์ให้เคลียร์ลูกน้องหน่อยเนี่ย
ที่พามันไปเปลี่ยนผมไป
เฮ้ยจะตายจะตาย
นั่น
ฮัลโหลเปิดเลวิสเลยเหรอ
ทำไมมันกลัวไอ้เหี้ย
ไม่อยู่ใกล้อ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ย
ที่พามันไปเปลี่ยนผมไปไอ้ผมต้องนักเรียนอ่ะเฮ้ยไอ้ผม
ไม่เปลี่ยนกับผมไปพี่ทีปะ
ไม่เปลี่ยนอะไรไม่เกี่ยวอย่าลาก
บอสพี่ทีเด็กใหม่ปะใช่ปะ
เด็กใหม่แต่เขาดิ้งใส่ดี
โอ้โหพี่เดต้าก็หัวทีนึงมา
นั่นทีต่อหน้าอัยการ
ไม่ใช่จะนวดคอให้ไง
เพื่อน
อ่ะ
โทษทีเพื่อน
ไอ้เหี้ยโดนกูเฉยเลย
story จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ไอ้แพ้แก๊งผู้หญิงไปเนี่ย
ไม่เลสจัดการนะ
แพ้เหี้ยแล้วไม่แพ้ไฟต่อไฟแรกกูกินเต็มนะ
มึงสบายด่างแน่
ไฟแรกกูกินเต็มอ่ะ
ปีเลสอ่ะโอ้โหดูโออ่ะ
กูลงแฮงโอเวอร์ไป
ผมน้องรักเขาถูกไหมพี่เลส
ไอเล็กมันวันทูคอนะวันทูหน้าหลังอ่ะ
ไปช่วย
พี่เดต้า
ใครไม่นินทาวะ
ใครเขานินทามัน
ใครแหลมเลยวะ
ไปใส่ดาบใครเขามันอ่ะ
เออดาบใคร
ดาบ XD นะดาบ XD นะ
ดาบใครน่ะ
บอสเดี๋ยวนี้มันติ่มยังวะมันทรงบอสอย่างวะไอ้รูบี้เนี่ยนิ่งแบบทรงเงียบอ่ะ
มันโตแล้วมันโตขึ้นแล้ว
เอ๊ะ
ดาบใครเนี่ย
พ่อไม่ให้ออกบ้านมันเริ่มโตขึ้น
ดาบฟรีพี่ถามนายกแล้ว
เชี่ยเดี๋ยวนี้มึงทรงตรงตึงยังวะ
ไม่ตึงพี่ครับไม่ตึงต้องฝึกเยอะพี่
มีทำตัวด้วย
ถ่อมตัวจัด
ไม่แล้วคนไหนเนี่ยจะอันนี้แล้วเนี่ย
กำลังมา จะไปไหนวันไหนหรอ
นี่คนนี้นี่บอสคนนี้คนนี้
ไม่เดี๋ยว
คนนี้เลย
ไม่ใช่ละไอ้เหี้ยใครนะ
เซต้ากลับมาน้อง
เอาเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยจะเข้าแก๊งเนี่ยคนเนี้ย
ผมไม่ใช่ละ
เอามาเนี่ย
มา
อันนี้ใช่จะเข้าแก๊งหรือเปล่าครับ ฮัลโหลครับ
ไม่ใช่ครับหนูมีแก๊งแล้ว
แฟนในจูเนี่ยนี่
แต่จูนะ
ใช่
ใช่ด้วย
เป็น OC ด้วย
ใช่ไหมพี่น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 ี่ อันนี้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อ
สวัสดีครับ
อะไรครับ
ชื่อ vincent ครับ
vincent อายุเท่าไหร่ครับ
OC ใช่ไหมครับ
ครับ OC ก็ได้
30ครับ
30มีอาวุธอะไรครับ
มีไม้มีดมาเชครับ
มีดบางชี อันนี้เพิ่ง มีเคยเล่นแก๊งมาก่อนหรือเปล่า
เพิ่งออกจาก XD ครับ
อ๋อ เพิ่งออกจาก XD มีประสบการณ์อยู่เนาะ
ครับ
สนใจเข้าเคสเหรอครับ
ครับผม
เออทำไมถึงออกครับ พอบอกได้ไหม
อ่า เหตุผลยังไม่รู้เลยครับ หลังไมค์แล้วกันครับ
โอเค
เดี๋ยวให้ถนนส่งให้
โอเคอาจารย์ส่งก็ส่งมาให้ดูละ โอเค เอาเป็นว่าหลังไมค์ดีกว่า
ครับผม
อืม
แล้วถ้าสมมติมาเข้าเนี่ยพี่แบบมีปัญหาอะไรติดตัวมาหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีเรื่องไม่มีเรื่อง ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีเลย
เรื่องเวลาครับ ถ้ามี story อยู่ได้ถึงเช้าไหม
ได้ถึงตี 5ครับอ่ะตี 4ตี 5น่าจะได้อยู่
อยู่เยอะกว่าพี่เซต้าอีก
ก็คือ airdrop บ่ายมาได้ถูกไหมครับแบบบ่าย
บ่ายจันทร์ถึงศุกร์น่าจะไม่ได้เลยครับ
อ๋อโอเค
ก็ทำงานด้วย
โอเคโอเคเข้าใจครับ
แต่ถ้าตั้งแต่5 โมงเย็นไปก็คืออยู่ได้ตลอดครับ
อ๋อ ก็คือสนใจเข้าถูกไหมครับ สนใจเข้า KyoSuay คือตอนเนี้ยโอเค
ครับผม
ก็ถือว่ารับรู้แล้ว แต่ตอนเนี้ยสล็อตแบบมันเต็มอยู่ครับตอนเนี้ย
ครับเข้าใจครับ
ใช่ถ้ามารอได้ก็โอเค
ครับผม
เออทำไมถึงอยากเข้าครับ
รู้จักกับน้องดิวกับจากถนนด้วยแหละครับ แล้วก็เห็นแก๊ง ดูแบบมีคนอยู่ตลอดดีครับ ไม่อยากได้แก๊งที่แบบ ไม่ค่อย run เท่าไหร่หมายถึงว่า กิจกรรมก็เข้าร่วมตลอดอะไรเงี้ยครับ airdrop นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับก็คือ บางแก๊งก็มาแค่แบบ10 คนอย่างเงี้ยครับ ก็ มันก็ฝ่อถ้าไปอยู่ด้วย
แต่บางทีก็มีแบบนั้นนะ
เขาเห็นที่ไหน
เข้าใจครับ
ที่แบบคนตลอดเนี่ย multiverse อะ
เวลาไม่มีคนก็ไปเยี่ยมอยู่บ่อยๆครับต้องริมทะเลนะ
อ่านั่นแหละแต่ประเด็นกันมันก็อาจจะไม่ได้อย่างนั้นนะแบบ run ทุกกิจกรรม
เข้าใจครับเข้าใจ
ไอ้เช่นตอนบ่ายเงี้ยก็ไม่ได้เยอะ แต่ peak time ก็มาต้องมาตลอด
ครับ
แต่ทุกคนอะไรเงี้ยครับ มีดไม้ปืนปืนบอกอะไรนะครับ
ปืนยังไม่มีครับกำลังจะขึ้นแต่ว่ายังขาดอยู่
อ๋อ
กี้มาเชเลยนะครับบอก
มีดไม้มาเชบอก
มาเทียบวกศูนย์อยู่ครับ
อ่ะหลักๆคือมีดไม้แหละอ่ะหลักๆ
ใช่ครับใช่
ถูกไหมอ่ะ
ปืนอีกนิดเดียวได้ขึ้นแล้วขาดแค่
ขาดอะไรครับ
รถมีเซโนกับวิชั่นครับ แล้วก็นีออนยืมเพื่อนได้ตลอดครับ ถ้ามี story
อ๋อโอเคเลยโดยรวมแต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมอันนี้ถาม
ไม่มีครับไม่มีเลย ไม่มีปัญหาเลยเลยครับ
โดยรวมก็โอเคนะครับโอเคโอเค แต่ตอนนี้สล็อตมันเต็มแต่มันจะมีคนพักอยู่ ก็เดี๋ยวไว้ผมเรียกอีกทีก็ได้
ได้ครับ
แต่ก็มาเนี่ยมาทักทายอยู่ตลอด อยู่บ้างไม่อยู่บ้าง แต่ส่วนมากจะอยู่ไอแลนเนี่ยครับแลนแดง
ครับผม
ได้นะครับมาอยู่ด้วยกัน ถ้าสมมติว่าขาดคนขาด story เงี้ยเดี๋ยวผมเรียกมา
ได้ครับได้
เล่นด้วยกัน
อันนี้ผมถามได้ไหมว่า
ได้ครับได้
ธุระเยอะไหมแบบ peak time อะไรเงี้ย
peak time ไม่มีครับแต่ว่าอาจจะมีประมาณเดือนละ2
ธุระ
วันที่ต้องลาไปทำงานต่างจังหวัดครับ แค่ประมาณเดือนละ2 วัน แต่ถ้าตรงกับ story ก็ไม่ไปได้
เออมาเปิดกล้อง
ครับ
เออแต่ประเด็นคือแก๊งผมมันจะมีปัจจัยหนึ่งคือการที่แบบว่าต้องแบบอาจจะต้องมีเปิดกล้อง หรืออาจจะต้องมีแบบเอออาจจะต้องเปิดกล้องอะไรเงี้ย friendly นิดนึงอะไรเงี้ยแก๊งผมจะโอเค
ได้ครับ ปกติก็โกอยู่แล้ว แต่ว่าเปิดกล้องยังไม่เคยเปิดครับ แต่เปิดได้ครับ
อ๋อโอเคได้งั้นไม่มีปัญหาครับเนี่ยแค่ขอแค่แบบว่า มาทักทายมาเล่นด้วยกันแบบบ่อย ๆ ให้รู้สึกว่าแบบเข้ามาแล้วมันจะได้รู้จักกัน โดยที่แบบไม่ใช่ไม่ต้องมารู้จักแค่ในแบบในแก๊งอะไรเงี้ย
อันนี้เท่ากับเป็นเด็กบ้านหนนคนที่สองโอเค
น่าจะเคยเล่นกับน้องคนนึงอยู่แต่ไม่รู้น้องจำได้ไหม
เด็กบ้านหนนดีทุกคน
เป็นลูกของเพื่อนสล็อตครับสล็อต
สล็อตเอ้านี่ไงสล็อต
ผมใช่ไหมวินไอประเทศเก่าใช่ไหมครับอ๋อ
เพื่อนในโบเพื่อนในโบ
โบ
ไม่ครับโบพ่อมันที่ประเทศเก่าครับ พ่อมันที่ประเทศเก่า
พี่ vincent สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อก็คือหลานอันนี้หลานใช่ไหมครับ
เฮ้ยขอโทษครับขอโทษ
หลานอ่ะโอเคสล็อตเป็นหลานใช่ไหมครับ
โดนยับเลยเมื่อกี้
ใช่ครับ
อืมโอเคงั้นก็นั่นแหละไม่น่ามีปัญหาเรื่อง เข้ากันแค่แบบแก๊งผมขอแค่แบบว่าเข้ากันได้เข้ามาปุ๊บมาพูดคุยกันมาแบบว่า สนิทใจกันอะเข้ามาแล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ครับ ได้โอเคเลย vincent เดี๋ยวไว้ขอ contact ข้างนอกด้วย
ได้ครับได้
ชวนซ้อมอะไรเงี้ยครับ
ต้นสาย
ได้ครับ
จากที่อื่นหรือเปล่า
เอาให้ทักผมมาก็ได้
ได้เดี๋ยวพี่ทักสลับ
โอเค โอเคครับนั่นแหละครับ vincent เนี่ยน้องๆอยู่นี่เยอะขอเบอร์ไว้ก็ได้นะขอเบอร์ให้ครบทุกคนก็ได้
เบอร์อะไรครับพี่ชา
ทักทายพี่เขาหน่อยพี่
99659
vincent เขาหน่อย
เราก็ save เบอร์พี่เขาแล้วก็ส่งข้อความไป
ขออนุญาตพิมพ์
ส่งชื่อมา
เคสเลยนะครับ
99ครับ
พี่ vincent เบอร์อะไร
99659ครับ
เอต้องการ40สล็อต
ส่งนักเรียนได้ป่ะ ไอ้ยารั่วจริงส่งนักเรียนได้เป้าเนี่ย
พี่ครับเต้นภาษาอังกฤษเขียนนะครับ
CENT ครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ส่งนักเรียนได้เป้าไอ้ย
อยู่ตรง KS เลย
CENT
CENT ครับ
ตัดก่อน
VINCENT
ใช่ครับ
กูตกอังกฤษ
มึงก็เขียนภาษาไทยสิโง่
มันจะอินเตอร์ไม่เอา
โอ้โห
99659ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันมีประมาณ5 ทุ่ม 5 ทุ่ม 40มันมีกิจกรรมสภาใครไปก็ได้นะสองคน
21ไม่ใช่หรอ
นั่นแหละนั่นแหละ
ใน20มันมีหรอ
นี่ไงตา
ไม่พรุ่งนี้
กิจกรรมอะ
ที่นี่เหรอ
แป๊บนึงนะครับ
ใช่ใช่น่าจะเป็น
ที่ได้บอร์ดอ่ะพี่
ให้คนตึงๆไปให้คนเล่นไปก็ได้ vincent อ่ะผมจะเขียนอย่างนี้
พี่เมมเบอร์อะไรอ่ะ
ก็เป็นเบอร์คนไง
น่าจะเกี่ยวกับขับรถแหละ
ผมต้องเมมเบอร์ด้วยไหม
พ่อเมมสิครับน้อง
เบอร์อะไรนะพี่
เอาแทนคุณขามไปหัวเกียนเอาล้อย่อเพื่อน
ตลอด
ว่าไงพี่
ไปเอาเกาะจากลุงโฟ
เบอร์อะไรนะพี่
อ๋อกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
99659
เบอร์ครับเมมเบอร์
ก็ผมสะดวกแบบนี้
ไปไหน
ถูกไหมล่ะธุระเยอะเนาะกูจะ run story ได้ไหมเนี่ย
เป็นไหนพี่
เหมือนกันเลย
กูจะ run <laughs> ไม่ได้ run story สักทีเนี่ยน้องมันรอแล้วเนี่ย
พี่ผมต้องเมมว่า
VINZEN
บอสผมจะแจ้ง
CENT
ผมจะแจ้งอย่างเงี้ยว่า
เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว KSOC กันด้วยนะครับ